สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็มีรถมานำเสนอนะครับคันนี้เลย รถที่ร้านช่างดำนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ รถที่ร้านช่างดำนะครับอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ นะคันนี้เลยครับ เป็นไมตี้แคป นะครับ คันนี้ขาย 32,000 นะครับไม่มีเล่มนะ ยกคัน 32,000 นะครับ ใครสนใจก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับ น่าจะขับได้ครับ เครื่อง 2L โอ้ดูท่อครับ เอาไว้ขี่ไปไร่ไปนานะครับ เนี่ย ไปสตาร์ทน่าจะรูดครับ นี่นะ ภายในครับ เบาะแคบไม่มี สภาพหัวก็ใช้ได้นะครับ กระบะก็พอใช้ครับ ทะลุนิดหน่อยนะ ดูท้ายครับ สภาพโดยรวมก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ราคานี้ก็ไม่แพงครับ ใครสนใจก็ตามเบอร์นี้เลยนะครับ คันนี้ 60,000 นะลดราคาแล้วนะครับ เหลือ 60,000 นะคันนี้ ก็เคยนำเสนอไป หลายรอบอยู่นะครับ ตอนนี้ลดเหลือ 60,000 แล้ว คันนี้ 40,000 ครับ มีอยู่2คันนะ นี่ครับคันขาวกับคันดำ ยามาฮ่าเหมือนกัน แถมอันนี้ด้วยนะครับเนี่ยแถมเทรลเลอร์ไปเลย 60,000กับ 40,000ใครสนใจนะครับก็ พร้อมใช้งานนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้เลยอันนี้เขาก็ล้างแล้วก็ เอามาจอดโชว์นะครับ หน้าบ้านเลย เดี๋ยวนะ ไม่รู้เขาดูตรงไหนบ้างนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยครับ ใครสนใจก็